จงก้าวไป ข้างหน้าอย่าท้อถอย อย่ามัวคอยผลัดวันหมั่นศึกษา สะสมไว้ความดีมีเมตตา จงอุตส่าห์ทำชอบประกอบบุญ อันทำศีลภาวนาเป็นอาวุธ จะไปผุดเกิดที่ใดก็ไม่ชั่ว เพราะมีบุญเป็นที่พึ่งของในตัว เกิดชาติใดก็ไม่ชั่วเพราะตัวบุญ ขอนอบน้อม แด่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้โดยชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระสัทธรรมอันยังผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบด้วยเสียงกล้าวอันสูงสุด ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ PHRAVIDESRATANAPORN หลวงตาชีด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสท่านอาจารย์ ดร.พระมหาถนัดอัตตจารีท่านอาจารย์พระมหาศรีสุพร อัตตทีโปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน สำหรับโอกาสต่อจากนี้ไปก็ขอเชิญทุกท่าน ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น ทำจิตใจ ให้เบิกบาน ท่านผู้รู้ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในหนึ่งวันชีวิตของเรา ควรเร่งสร้างความดีเอาไว้ในดวงจิต ควรเร่งปิดกั้นใจให้ไกลชั่ว ควรเร่งสร้างความดี ไว้ ในจิตใจ ให้มาก เพื่อที่จะบำบัดความชั่วกำจัดความชั่วที่จะทำพาตัวให้เราส่งตรง ดังนั้นในวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกับญาติโยม ที่ได้เสียสละเวลาโยม เสียสละเวลา และโอกาส ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระประยุทธ์โตหรือว่าพระพรหมคุณาภรณ์ หลวงพ่อเจ้าคุณประยุทธ์ท่านได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตหนึ่งเท่านี้สร้างความดีได้อนันต์ ชีวิตหนึ่งเท่านี้สร้างความดีได้อนันต์ก็หมายความว่า ชีวิตของเรา ควร ที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า มีราคา ซึ่งท่านผู้รู้ท่านได้กล่าวอย่างนี้โยมท่านบอกว่า จงล้างของเก่า ให้มันใส จงทำของใหม่ให้มันงาม จงเดินตามทางแห่งบัณฑิตเพื่อพิชิตซึ่งความสุข อันนี้ท่านผู้รู้ท่านกล่าวไว้โยมนะ ล้างของเก่าให้ใส ทำของใหม่ให้งามเดินตามทางแห่งบัณฑิตเพื่อพิชิตซึ่งความสุข ทีนี้ตามหลักอุดมการณ์ หรือว่าหลักการของ พระพุทธศาสนาหัวใจของพุทธศาสนาท่านจึงบอกว่า ทำความดี ให้ทั่ว ทำความดีให้ทั่ว เว้นความชั่วให้หมด กำหนดจิตของเราให้ขาวรอบ ทำความดีให้ทั่วก็คือความดีทุกสิ่งอย่าง กายวาจาใจเราจะทำดี เราจะคิดปรารถนาดี ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมส่วนรวม นี่คือทำความดีให้ทั่วนะไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา ก็ทำให้ทั่วนี่ญาติโยม ได้ทำอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ประการที่สองเว้นความชั่วให้หมด เว้นความชั่วให้หมดก็เช่นเดียวกันนะกายวาจาใจของเรา เราก็จะเว้น นะก็คือ เร่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตนเกิดเป็นคนควร สร้างบุญให้เกิดแก่ตัวเรา อันนี้คือความชั่วเว้นให้หมด และสิ่งสำคัญนะสิ่งที่ พระพุทธศาสนามี แต่ว่าศาสนาอื่นไม่มีก็คือข้อที่สามนี่ ข้อที่สามก็คือ กำหนดจิตของตนให้ขาวรอบ กำหนดจิตของตนให้ขาวรอบนี่ก็คือเรื่องของจิตใจ เรื่องของจิตใจ ศาสนาอื่นมี อยู่สองประการใช่ไหมโยมที่อาตมากล่าวเมื่อสักครู่นี้ ทำความดีให้ทั่ว เว้นความชั่วให้หมด นี่ทุกศาสนามีแต่ว่าข้อที่สามเนี่ย กำหนดจิตของตนให้ขาวรอบ ก็คือพระพุทธศาสนามีความโดดเด่นในเรื่องของจิตใจ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าสจิตตมานุรักขายะ ก็คือมีอยู่คราวหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งนะโยมนะ ได้บวชเข้ามาในทางพระพุทธศาสนา ด้วยความไม่ประมาทได้ศึกษาหลักธรรม แล้วก็พอรู้เข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจของตน แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องของจิตใจ ลึกแท้ยากแก่การหยั่งถึงนะ อารมณ์มันมาทาง กายทางวาจาทางใจ ไม่รู้จะตั้งรับยังไง รู้สึกว่ายิ่งปฏิบัติธรรม เท่าไหร่ความวุ่นวายมันก็มีมากขึ้นเท่านั้น ไม่รู้จะ กำหนดอย่างไรกำหนดอารมณ์อย่างไร ก็เลยมีความเบื่อหน่ายโยมนะ มีความเบื่อหน่ายมีความท้อแท้มีความหดหู่ มีความฟุ้งซ่าน ว่าทำไมเรา ช่างเป็นคนอาภัพอับวาสนา เป็นอาภัพพระบุคคลในพระพุทธศาสนาแล้วหรือ อย่างไรจึงปฏิบัติธรรมแล้วนี่ คุณธรรม ที่ยังไม่มียังไม่เกิดก็ไม่เกิด หรือคุณธรรมที่พอเกิดมีบ้างแล้วมันก็เสื่อมไป ก็เลยมีความท้อแท้ เบื่อหน่าย เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอลาสิกขา ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้า เป็นอภัพพบุคคลในพระพุทธศาสนา ปฏิบัติธรรมแล้วคุณธรรม นะ ที่ จะเกิดมี นะ ที่เป็นความพอกพูน ก็ไม่เกิดขึ้น เลยรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายจิตใจ พระพุทธเจ้าก็เลยยกพุทธภาษิตนี้มา สจิตตมนุรักขายะ ดูก่อนภิกษุ เธอ จงตามรักษา สิ่งหนึ่งได้ไหม ได้พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ก็เลยตรัสเมื่อสักครู่นี้แหละสจิตตมนุรักขายะเธอจงตามรักษาจิตของตน จงตามรักษาจิตของตนสจิตตะก็คือจิตของตนนี่แหละ มีกายกับใจ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล การปฏิบัติธรรมก็คือ สิ่งที่อยู่ กายกับใจนี่เอง กายกับใจ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการรักษาใจ เรื่องของการรักษาใจ นั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นเรื่องของใจ เป็นใหญ่ใจเป็นประธาน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใจมโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา มนัสสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวา ตะโตนังสุขมันเวติฉายาวะอนุปายินี ก็คือ บอกว่าธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จแล้วด้วยใจ หากว่าบุคคล มีใจเลื่อมใสแล้ว กล่าวอยู่หรือว่า ทำอยู่ไซความสุขย่อมเกิดขึ้นแก่เขา เหมือนดังเงาที่ติดตามตนไปฉะนั้น อันนี้คือพระพุทธเจ้ายกเรื่องของใจ เป็นใหญ่ใจเป็นประธานอยู่ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจิตใจ ว่าเธอจงตามรักษาจิตของตน แล้วสิ่งอื่น กิเลสอย่างอื่นมันก็ไม่สามารถที่จะมา ทำให้เธอวุ่นวายใจได้เลยเพราะเมื่อเธอรักษาใจความโลภความโกรธความหลง ที่มันยังไม่เกิดมันก็จะไม่เกิดขึ้นหรือที่มันเกิดขึ้นแล้ว เรา มีสติรู้เท่าทัน กำหนดรู้เท่าทัน เมื่อนั้น ความสุข ก็จะเกิดขึ้นแก่เธออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นธรรมบรรยายที่ อาตมาภาพจะได้ นำเสนอแก่ญาติโยม ในวันนี้ก็เป็นเรื่องสบายๆนะโยม ธรรมะเป็นเรื่อง สบายๆก็คือ ท่านอาจารย์ดร.พระมหาถนัดท่านบอกว่าให้เอาเรื่อง ธรรมะแปลก มาบรรยายให้โยมฟังอาตมาก็เลย ได้เคยไปปฏิบัติธรรม เมื่อ คราวที่เป็นพระนิสิต ที่จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อหลายสิบปีก่อนโน้นโยม ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ทีนี้ พระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือปัจจุบัน อย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่าคโน โวมาปัจจคาขณะอย่าล่วงไปแล้วซึ่งท่านทั้งหลาย นี่ก็คือเรื่องของเวลา นั้นวันนี้จะนำเอาหลักธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องของเวลา ปัจจุบัน สำคัญที่สุด มานำเสนอให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ได้รับฟัง เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาจะได้เป็นกัลยาณมิตร เป็นหลักข้อคิดสะกิดเตือนใจเพิ่มพูน แนวทางการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าตุมเหหิ กิจจมาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา ก็คือ แปลได้ใจความว่าความเพียร หรือบุญกุศลคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลาย ต้องขวนขวายต้องสร้าง ต้องบำเพ็ญต้องเพิ่มพูน ด้วยตัวของท่านเองส่วนเราตถาคตนั้น เป็นแต่เพียงผู้ชี้ทาง ชี้ทางสว่างทุกข์เกษมสุข นฤพาน ก็คือเป็นแต่เพียงผู้ แนะนำชี้ทางเท่านั้น ส่วนคุณงามความดีความเพียรเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลาย ต้องทำเอาเอง ต้องทำเอาเอง เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ ได้นำเอาเกี่ยวกับเรื่องว่า เวลาปัจจุบันนั้นสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดอย่างไร วันนี้ก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่าน สัก5อย่าง5ข้อนะโยมนะ ลองตั้งสติ แล้วก็ลอง จดจำแล้วก็ อาตมาภาพจะมาทดสอบในตอนท้ายโยม ว่า สุดสูสังลปเตปัญญังฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญาตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจน้อมนำไปปฏิบัติ จะได้สาระประโยชน์อย่างไรบ้าง ตามหลักของการปฏิบัติธรรมนั้นบอกว่า สมถกรรมฐาน ก็คือกรรมฐานเป็นอุบายสงบใจ นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มี สุขอื่นที่ว่า เป็นความสุขที่เราคิดว่าดีที่สุดเนี่ย ก็ยังไม่ยอดเยี่ยม เท่ากับความสุขใจความสงบใจ เหมือนที่ พระราชาองค์หนึ่งนะโยมนะ เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้านี่แหละ ชื่อว่าพระมหากัปปินะ